ไม่ถูก ขนาดไหน หรือว่าขนาดก็คือเสร็จพอแล้วใช่ไหมหล่อขนาดคือหล่อมาก หล่อพระล่ำปะเหลือ หล่อไม่เกรงใจใคร หล่อเสดิร์ด หล่อสะดุด หล่อใส่ อะไรนะครับ อ่าโอเคครับเราเปลี่ยนเรื่องเป็นเรื่องอื่นเลย ครับ ครับผมอ๋อสวัสดีทุกคนครับขอบคุณที่มาหานะครับ สวัสดีครับไหนใครอยู่ที่เชียงใหม่บ้างครับ หน้าเดิมๆเลย อ่ะไหนไหนไหนไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงครั้งที่แล้วล่าสุดแม็กไปนครใช่ไหมกับที่คนที่เชียงใหม่เหมือนกันเลยอะไรนครธม นครปฐม อะไรนะครับ ครับ อะไรครับเดี๋ยวหันไปครับเดี๋ยวขอทำใจแป๊บนึง ยอ ยอกินข้าวกันยัง ไม่หิวหรอ อะไรนะครับ อ๋อ <laughs> นะ เดี๋ยวนะสวัสดีครับข้างหลัง มารอกันตั้งแต่กี่โมงครับ จริงเหรอ หมายถึงว่ารอข้างหน้านะครับจริงเหรอ ตกเครื่องอ๋อนี่บินมาใช่ไหม มาไม่ใช่ ไม่ใช่ยังเจอในเครื่องอยู่เลย โกหกกันเหรอที่บอกว่าแม็กหล่อเนี่ยพูดจริงพูดเล่นเนี่ยอยากให้แม็กต้องดีใจเกอร์นะครับ ถอดแว่นออกมาสิจะได้มองตาชัดๆ อะไรนะครับ ถูกใจเหรอตบมือกันใหญ่เลย ครับ อะไรนะครับ5 ลบ 2ได้เท่าไหร่3ครับ ใช่ครับ ครับครับ ครับ ไหล่มีกี่ไหล่ มี2ครับ1ครับ หล่อ อะอย่างนี้อนุญาต อย่างนี้อนุญาต แต่ใจไม่มีนะ ให้ไปหมดแล้ว เก็บไว้กรุงเทพครับ เขาบอกว่าหัวใจมันขึ้นที่สูงไม่ได้ ใช่ก็เลยเก็บไว้กรุงเทพ ฮะ ครับ มองกล้องนี้หน่อยโอเค ครับ มีใครอยากคุยกับแม็กไหมมองกล้องนี้หน่อยให้มองกล้องหรือมองตาครับ อยากคุยด้วยมา ให้จะไม่คุยกับคนอื่นเลยถ้าจะไม่คุยกับคนนี้ก่อน ให้คุยกับแม็กก็อะไรก็ได้ถามอะไรมาหนึ่งอย่าง อะไรนะครับ รู้จักแม็กนานมากเลยตั้งแต่เมื่อเช้าแล้ว อะไรนะครับ วิ่งวน หาทางห้างเลยโอ้แม็กก็วิ่งวนเหมือนกันในใจครับ ชอบใจครับไหนมีใครบ้างครับไหนใครอยากมาปลากันมา ครับ อะไรนะครับ ชอบหนูครับ ไหนใคร มา ครับ อะไรนะครับ คล้ายครับ อ๋อโอเคโอเคได้ครับคล้ายกันโบคบกันไหม ไหน ครับ ซีอิ๊วขาวทำไมสีดำ อ่า ครับมันจะทำให้อาหารได้มีสีสันครับ เปลี่ยนแต่เสื้อสวยนะ เสื้อสวยนะอะไรนะครับ ครับไหนคนไหน เดี๋ยวเราอะหลายคำถามแล้วนะ เราอะไปต่อคิวเลยแต่คิวศูนย์ไม่ขยับนะ อะไรนะครับ อะไรนะ ไม่กินหมาครับปวดฟัน ไม่เอาความแบบนี้ เรากินแค่อาหารที่ มีประโยชน์ครับอาหารที่ทั่วไปครับทั่วไป เราจะไม่กินแปลกๆครับ อะไรนะครับ อะไรนะครับ มีพยาบาลส่วนตัวเรียกครับทำไมล่ะครับ ถ้าไม่มีถ้าปวดไปโรงพยาบาลเลยค่ะอันนี้ไม่ใช่ถามนี่อันนี้เหมือนไล่นะ ไล่ก็ไม่ไปหรอกอยู่นี่แหละ อะไรครับ อะไรนะครับ ชิกกี้ ชิกกี้ ถอดแว่นหน่อยครับ มองเห็นไหม ไม่ค่อยเห็นใช่ไหมอย่าใส่นะ ไม่ใส่นะ แซวเล่นแซวเล่น ได้ไหมแซวได้ไหมครับ ใช่ใช่ เอาอีกเหรอ ไม่ได้หนึ่งอะไรนะครับ1 บวก 1ได้2ครับ ทำไมครับ เออ อันเนี้ยไม่ได้ถ่ายมาอยู่หรอเปิดมุก ใช่ไหม ไม่ใช่ อะไรนะครับ ทำไมล่ะครับอ้าวเราอีกแล้วยังไม่ถึงคิวเลย นี่ ครับ
พี่แม็กหนู search Google มา
ครับ
หนู search คำว่า handsome แล้วไม่เจอคำว่าพี่แม็กอะ
ทำไมอะครับ
เพราะว่า handsome แปลว่าพี่แม็ก
อ่าโอเค ขอบคุณครับ เบสชม ได้ครับ
เขาบอกว่าจีบคนโสดเนี่ยต่อคิวเป็นแสนจีบคนมีแฟนเนี่ยต่อคิวคนเดียว
ครับ ครับ
ต้องต่อคิวกี่คนคะ
แต่ไปแสนรอนานกว่านะครับ เอ้ยไม่ใช่หนึ่งคนรอนานกว่านะครับ ต่อคิว อะไรนะ อยากเป็นเบสทำไมอ่ะ เออเคยเป็นเบสแล้วนะนี่เห็นจำได้อยู่นะ ไม่ขังนะอะไรนะครับ ครับ อะไรครับ เอายังไงจะเอายังไง จะเอายังไงนะครับ อะไรนะครับ เออกินไปแล้วมื้อหนึ่งครับ อ๋อรู้ได้ไงกินเยอะ มื้อเดียวอ๋อเดี๋ยวก็วันนี้เดี๋ยวพาอีกครับครับ โอ้ขอบคุณนะครับ น่ารักที่สุดเลยอะไรนะครับ เป็นหม่ามีได้ครับ ได้ครับ หม่ามีนะจะเป็นหม่ามีแล้วครับหม่ามี โอ้ อันนี้100,000ใช่ไหมครับอะไรนะ เบฟเบฟเบฟใครเบฟลงอ๋อ เหรอครับ ครับ อะไรนะครับ กินข้าวกับเธอครับ เธอก็เบฟของแม็กไงที่รักของแม็กไงครับ ได้ไหมครับ กลับท่าเดิมดีกว่า อะไรนะครับ บอกรักเบฟรักเบฟทุกคนนะครับ ไหนใครเบฟแม็ก มามาด้วยมามาด้วยมามีทุกคนเลย ผมมีผมฮะหลานเหรอ หลานพี่แม็กเหรอ จริงเหรอ ลูกยังพอว่าหลานเลยเหรอครับ หลานเรียกแม็กว่าอะไร ลุงเหรอ ไม่เอานะ ทวดเหรอครับ พ่อใหญ่พ่อใหญ่พ่อใหญ่ อะไรนะอะไรนะ ไม่มีอะไร อะไรนะครับ พอเพื่อนได้อยากเป็นเพื่อนเหรอได้ดิ อะไรนะครับ เป็นพัดลมได้ครับ ครับ อะไรนะครับ You're so cute ไหนแปลว่าน่ารัก cute ครับ อะไรครับ you อุ้ย เนี่ย ถ้าแม็กตอบ you ก็ไม่ได้ไง ตอบ cute สิใช่ไหมไม่ใช่ลงล็อกใช่ไหมครับตอบเธอได้ไหมครับ อ๋อ อะไรนะครับ โหเล็งขนาดนี้เห็นไหม อยู่ตรงนี้น่าอาตานะ ใช่ไหมครับ อะไรนะครับ ได้ครับ น้องนัทเหรอไปทำงานคนเดียวมันก็จะเหงาเหงาหน่อยนะครับเหงามากครับส่งกำลังใจ แต่ว่าหายเหงาแล้วเจอทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวก็จะกลับมาเหงาอีกรอบนึงครับ ใจไปให้พี่แม็กเยอะๆนะ ขอบคุณนะครับส่งกำลังใจให้พี่แม็กเยอะนะขอให้เป็นที่รักของทุกคนที่เชียงใหม่นะเจ้า RobinsonxMax อย่าลืมเล่นแฮชแท็กนะครับ RobinsonxMax ผมขอบคุณนะน้องนัทที่เป็นกำลังใจให้แม็กทุกวันเลย ใช่ แต่แม็กขอนิดนึงขอนิดนึง อะไรนะครับไม่แคปหน้าจอแล้วซูมให้แม็กนิดนึงแม็กมองเมื่อกี้มองไม่ ดีนะสายตามันไม่สั้น ยาวนิดนึง เนี่ยเล่นตัวเองอะไม่ได้อะไรนะครับ อวยพรวันเกิดวันเกิดของใครใครเดือนนี้เดือนอะไรครับใครเกิดเดือนกรกฎาคมบ้างครับ โอเคแม็กเกิดเดือนตุลา บอกทำไมใช่ไหมแท็กอะไรครับ อ๋อ ปีนี้ อายุ30ไม่อันนี้หมายถึงใคร อ๋อ ปีเหมือนกันแหละ แล้วก็อวยพรให้คนเกิดเดือนนี้นะครับขอให้มีความสุขมากๆนะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จในสิ่งที่หวังไว้นะครับผมแล้วก็วางแผนอะไรไว้ขอให้ทำได้ตามแผนนะครับมีความสุขมากๆไม่มีโรคภัยไข้เจ็บนะครับปังๆนะครับผมรวยๆวันนี้รวยหรือเปล่า อะไรนะ ฮะไม่รู้ไม่ค่อยรู้ไม่ได้แต่ว่าหวังว่าทุกคนจะโชคดีนะครับ ใช่ เหมือนเทศอยู่ไม่ใช่นะครับสาธุไม่ได้นะฮะ อะไรนะครับ อ๋อ หันนะฮะ เนี่ยอย่าหันกลับไปสิ โอเค ครับ กำลังใจในการอะไรครับสอบโอเค สอบเหรอครับ สอบโอเคก็เป็นกำลังใจให้เนอะสอบก็ สู้ๆนะครับขอให้ อย่าตื่นเต้นขอให้แบบเข้าห้องสอบหรือว่าสอบที่ไหนก็ตามแบบออนไลน์อย่างเงี้ยขอให้ตั้งสมาธิดีๆนะแบบหายใจเข้าหายใจออกแล้วก็ตั้งสมาธิในการทำข้อสอบคิดว่าเตรียมตัวมาดีแล้วแหละแม็กมั่นใจ สอบผ่านแน่นอน การทำงานด้วยนะทุกคนสู้ๆเรียนก็สู้ๆครับแล้วก็แม็กไปไหนมาหาแม็กด้วยนะสู้ๆ ถ่ายรูปจากข้างบนเหรอครับ อ๋อโอเคครับ
ข้างหลังต้องเข้าอีกใช่ไหมคะ ตรงนี้เห็นไหมคะ
โอเคหนึ่งสอง ได้ครับอ๋อเดี๋ยวถ่ายรูปข้างล่างอีกรอบนึงใช่ไหมครับโอเคครับ อ๋อคุยต่อได้เลยโอเคถึงไหนแล้วนะ ครับ อ๋อถึงไหนแล้วก็อย่าลืมมาหากันด้วยนะครับสู้ๆนะครับ ความเดิมตอนที่แล้วโอเค อะไรนะครับอยู่ที่เชียงใหม่เหรอครับอยู่แถวไหนครับอยู่แถวแถวโซนนี้ไหม หลังมอ แม่โจ้เหรอครับ เห็นไหมล่ะก็บอกอยู่ โอเคครับฮะอ่ะ ขับรถมาเหรอครับ อ๋อจริงเหรอครับ มา กันกี่คนครับ 5 คนเหรอครับอ๋อโอเคก็ขอให้เดินทางกลับปลอดภัยนะครับไม่ว่าไม่ต้องไม่จำไม่ใช่แค่เดินทางกลับนะครับหมายถึงว่าขับรถต่อจากนี้ขอให้ปลอดภัยนะครับไม่มีอุบัติเหตุเลยห้ามเล่นโทรศัพท์เวลาขับรถนะครับแล้วก็ใส่เบลต์ด้วย อย่าให้ใครแซงนะครับ อะไรนะครับ กำลังใจขี่เครื่องบินกลับ อ๋อโอเคอย่าลืมรัดเข็มขัดนะครับ ใส่แว่นแล้วเหรอ ไม่ได้ถอดมาก่อน โอเค ครับ ค่าตั๋วเหรอครับค่าตั๋วมีลดเปอร์เซ็นต์ไหมครับ ครับ ได้ ครับ ครับ อ๋อกำลังใจในการทำงานนะครับก็สู้ๆนะครับเป็นกำลังเป็นกำลังใจให้นะครับในการทำงานก็ขอให้ เจอแต่สิ่งดีๆเข้ามานะครับทานข้าวอร่อยๆนะครับแล้วก็สู้ๆนะ เราถึงงานมันจะเหนื่อยจะหนักยังไงก็ มองหาสิ่งดีๆรอบๆมาเป็นกำลังใจให้เรา รักนะครับ ทุกคนเลย รวมถึงคุณด้วยนะครับ อ่ะถึงตาละ อ่า หนึ่งสองสาม คนต่อไปครับ พาไปไหนนะ เห็นพี่แล้วพาไปอยากพาไปห้องสอบทำไมอะครับ โอ้ ถ้าเอาพี่ไปสอบคงได้คะแนนเต็มอะครับ เต็มร้อยไม่รู้แต่เต็มใจแน่นอนครับ อะไรนะครับ อะไรนะครับ พี่แม็กรักตัวเองไหมเออรักครับ เขาก็รักตัวเองเหมือนกันครับ หนึ่งสองสามอุ๊ นี่ หนึ่งแพ้ อ่ะชนะคนหน้าแพ้คนหลัง คนนี้ก็ได้หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามครับ ไม่มีรางวัลเหรอครับ
ส่งให้ใจพี่ไปหมดแล้วอ่ะ
อ๋อไหน ครับ อะไรนะครับ ความลับครับ อะไรนะครับ ฮะ หมายถึงว่างานหลังจากนี้เหรอไม่ยังไม่รู้เลย จังหวัดไหนจะตามไปหรือเปล่า โอ้ตามขอบคุณนะครับที่แบบมาให้กำลังใจกันเยอะมากๆเลยดีใจสุดๆครับ ทำไมอะครับ โอ้ยอันนี้ชอบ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  ใส่แว่นได้แล้วครับ ครับใช่ ซึ่ง ตอบผ่านแน่นอน คะแนนเต็มด้วย เชื่อแม็กผ่าน โอเค <laughs> อะไรนะครับ ใช่ อ๋อ ขอบคุณครับน่ารักเช่นกันครับ สรุปซื้ออะไรครับ <laughs> มาโอเค ครับ ถ่ายซีรีส์เหนื่อยไหมเหนื่อยนิดนึงครับแต่ว่า เดี๋ยวมันก็หายครับแค่เหนื่อยแป๊บเดียว
คิวไนท์เป็นไงบ้างคิวไนท์อะ
คิวไนท์ อ๋อโห อลังการบอกเลย อลังการ พูดได้แค่นี้จริงๆครับ spoil ไม่ได้จริงๆครับอลังการงานสร้างครับต้องขอบคุณพี่ออฟครับอะไรนะ อลังการครับดีครับเลิศใช่ครับ ฮะ อะไรนะครับ อะไร หลายทีแล้วนะ ครับ ไหน ครับ ก็เดี๋ยวถ้ามีก็เดี๋ยวจะบอกครับ ได้ครั้งหน้าต้องใหญ่กว่าเดิมแน่นอนครับ ราชมังหมายถึงแฟนมีตแม็กอะนะราชมังเหรอโอ้ ได้แตกทีมกันมาเลย แตกทีมกันมาเลย ครับครับไหนไหนไหนครับ